เสร็จแล้วนะครับ พื้นโอ้โหอาจารย์บังตัดเหลี่ยมปัดเลยอาจารย์บังเนี่ย แน่นอนเลยอาจารย์บัง ดูหน่อยนี่อาจารย์บังเดินสำรวจดู ผ่านว่าอาจารย์ เหลี่ยมปัดเลยอ่ะ แน่นอนจริงๆนะ อาจารย์บังอาจารย์บัง ดูที่เดิมครับพี่น้อง ปีที่แล้ว ตอนนี้มาขับที่430ครับ งานก็ไปทั่วแล้วครับไม่จำกัด ดูโรงงานทำเสร็จแล้วฮะ เหลือแต่เก็บงานภายนอกนะฮะ ใหญ่อลังการ ส่วนนี้ผนังกันดินนะฮะ นี่ ตีนภูเขาอะนะ ตอนนี้มาเริ่มเก็บงานแล้วครับ อีกเดือนหนึ่งก็ไปลุยแคมป์ต่อครับ คู่ใจอาจารย์บังเบอร์หนึ่ง โคตรแรงนะเนี่ย แกไม่ชอบแอร์นะอาจารย์บังอ่ะ ชอบแบบโล่งๆธรรมชาติอ่ะ